สวัสดีครับกับผมนายณัฐวุฒิ บัวผายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1โรงเรียนเป็นพิทยาคมเลขที่4นะครับ วันนี้นะครับจะมาเฉลยข้อสอบ A Level 2นะครับเรื่องตรรกศาสตร์นะครับเป็นข้อสอบปี2565นะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อ่านโจทย์ครับกำหนดให้ประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นเท็จและประพจน์ P หรือ Q และนิเสธ R มีค่าความจริงเป็นจริง ประพจน์ในข้อใดนะครับมีค่าความจริงเป็นเท็จเขาถามว่าช้อยที่เขาให้มาเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยข้อใดมันมีค่าความจริงเป็นเท็จซึ่งเราต้องทราบก่อนว่าตัว P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไรตัว Q มีค่าความจริงเป็นอะไรตัว R มีค่าความจริงเป็นอะไรนะครับวิธีการหามาไปพร้อมกันเลยครับ ลอกโจทย์ลงมานะครับ ไอไม่ใช่โจทย์สิตรงนี้นะครับที่เขาให้มานะครับP หรือ Q นะครับวงเล็บ และนิเสธ R นะครับถามว่าทำยังไงเขาบอกแล้วไงครับว่ามีค่าความจริงเป็นจริงแล้วก็แทนลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆคล้ายๆแผนภาพต้นไม้นะครับตอนที่เราเรียนเรื่องความน่าจะเป็นตอนม.3 นะครับแยกออกมาครับ ในกรณีของและนะครับที่มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับมันก็มีแค่กรณีเดียวนะครับก็คือจริงและจริงครับเขียนไปเลยจริง และจริงนะครับ บางคนจะหลงนะครับหลงว่าค่าจริงตรงนี้ก็คือค่า r ไม่ใช่นะครับค่าจริงตรงนี้ก็คือค่าของนิเสธ r นะครับอย่าหลงนะครับ ตอนผมก็หลงเหมือนกันนะครับ ค่าจริงตรงนี้นะครับเราก็แตกออกมาอีกเพราะว่ามันเป็นนิเสธไงนิเสธของจริงคืออะไรคือเท็จครับเราก็เขียนเท็จวงไว้เลยครับอันนี้คือค่าความจริงจริงๆเลยนะครับ ต่อไปครับ ค่าความจริงของจริงตรงนี้นะครับก็คือค่าความจริงของ P หรือ Q นะครับไม่ใช่ค่าความจริงของตัวใดตัวหนึ่งนะครับแยกออกมาอีกนะครับเป็นกิ่งก้านสาขาออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราถึงจะรู้นะครับ ย้อนกลับไปอ่านโจทย์ครับกำหนดให้ประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นให้มาแบบนี้ก็หวานเลยครับ P เป็นอะไรครับเขาบอก P เป็นเท็จครับโอเคนะครับ เท็จหรืออะไรที่ได้จริงครับมีแค่กรณีเดียวเท็จหรือจริงครับเพราะว่าเท็จหรือเท็จมันเป็นเท็จนะครับเท็จหรือจริงมันก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงแค่นี้เลยครับแล้วก็วงปิดไว้เลย เพราะว่าเราได้ค่าจริงๆของมันแล้วไงโยงลงมาโยงลงมาโยงลงมานะครับเขียนไว้ด้วยก็ได้นะครับ P นะครับ มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับQ นะครับมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับส่วน R นะครับ R มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับโอเคประมาณนี้ทีนี้เราทราบค่าทุกตัวแล้วเอามาแทนลงในโจทย์เลยครับแทนขออภัยแทนลงในช้อยนะครับข้อที่1นะครับ นิเสธ P หรือ R ก็ต่อเมื่อ Q นะครับนิเสธ P คืออะไรครับ P คือเท็จนิเสธของมันก็คือจริงนะครับ จริงหรือ R คืออะไรครับ R คือเท็จนะครับโอเควงเล็บปิดไปด้วยก็ต่อเมื่อ Q ครับ Q คืออะไร Q คือจริงนะครับ จริงหรือเท็จเป็นอะไรครับเป็นจริงนะครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นจริงครับแสดงว่าข้อนี้มันมีค่าความจริงเป็นจริงซึ่งมันไม่ตรงกับโจทย์ถามโจทย์เขาถามหา ประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นเท็จแสดงว่าข้อนี้เป็นจริงถูกไหมไม่ถูกครับตัดทิ้ง โอเคต่อไปข้อที่2ครับ ข้อที่2โอเค P นะครับ P คืออะไร P คือเท็จนะครับ P หรือนิเสธ R นะครับก็คือจริงเนาะเพราะว่า R มันเป็นเท็จนะครับนิเสธของมันก็คือจริงนะครับ ก็ต่อเมื่อ Q นะครับ Q คือจริงนะครับ ขออภัยตัวนี้เขียนผิดเขียนเป็น P นะครับจริงๆเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ขออนุญาตเนาะเพราะว่าผมไม่มีลิควิดมานะครับเป็นเท็จนะครับตรงนี้เป็นเท็จ ก็จะเป็นเท็จหรือจริงนะครับเท็จหรือจริงเป็นจริงครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงเป็นอะไรครับเป็นจริงอีกแล้ว นะครับเดี๋ยววงให้ดูเป็นจริงนะครับ แสดงว่าข้อ2เป็นจริงตัดทิ้งอีกครับ ต่อไปข้อที่3นะครับข้อที่3นิเสธ P คืออะไรครับ P ก็คือเท็จนิเสธของมันก็คือจริงครับผม จริงหรือ Q คืออะไรครับ Q คือจริงครับโอเค ก็ต่อเมื่อ R คืออะไรครับ R คืออะไร R คือเท็จนะครับ มันก็จะเป็นจริงหรือจริงเป็นอะไรนะครับจริงหรือจริงเป็นจริง จริงก็ต่อเมื่อเท็จเป็นอะไรครับเป็นเท็จ เห็นไหมเริ่มมาละเริ่มมาละข้อนี้เป็นเท็จตัดทิ้งได้ไหมไม่ได้เอาไว้ก่อนนะครับ ถามว่าจะตอบเลยได้ไหมก็อาจจะได้แต่ผมยังไม่มั่นใจพามาลองข้อ4ข้อ5กันต่อเลยครับ พามาดูข้อ4ครับ ข้อที่4นะครับ P ครับP เป็นเท็จนะครับ โอเคหรือ นิเสธ Q ครับนิเสธ Q จาก Q มันเป็นจริงนิเสธของมันก็ต้องเป็นเท็จแน่ๆแหละ โอเค ก็ต่อเมื่อ R ครับ R เป็นอะไร R เป็นเท็จเนาะโอเค R เป็นเท็จนะครับ เท็จหรือเท็จเป็นอะไรครับอย่าตอบจริงนะเท็จหรือเท็จเป็นเท็จนะครับ เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ นั่นเห็นไหมก็จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อเท็จซึ่งมันมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงเห็นไหมตัดออกได้เลยนะครับข้อนี้มันเป็นจริง ถ้าข้อไหนเป็นจริงก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับต่อไปนะครับข้อสุดท้ายก่อนบายเธอข้อที่5ครับ นิเสธ Q ครับ Q มันมีค่าความจริงเป็นจริงนิเสธของมันก็คือเท็จนะครับ เท็จหรือ R คืออะไรครับ R คือเท็จเนาะโอเค ก็ต่อเมื่อ P คืออะไรครับ P ก็คือเท็จนะครับ เหมือนกันเลยครับเท็จหรือเท็จเป็นอะไรครับเท็จหรือเท็จเป็นเท็จครับ ก็ต่อเมื่อ เท็จครับซึ่งเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเนี่ยมันมีค่าความจริงเป็นอะไรครับเหมือนกัน เป็นจริงนะครับ แสดงว่าข้อนี้ตัดออกเห็นไหมเห็นคำตอบหรือยังครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่3นะครับข้อที่3ข้อนี้นะครับนิเสธ P หรือ Q ก็ต่อเมื่อ R เป็นคำตอบของข้อนี้ครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับคำตอบของมันนะครับเพราะว่าสำหรับขั้นตอนก็จะประมาณที่ผมทำให้ดูในขั้นตอนนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับมาแทนในทีละช้อยนะครับ สำหรับคำตอบที่ได้ออกมาก็คือข้อที่3นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมเพราะว่ามันมีข้อเดียวที่มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับซึ่งอันอื่นเนี่ยนะครับ1 2 4 5มันมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับซึ่งมันไม่ตรงกับที่โจทย์ถามโจทย์ถามเท็จต้องตอบเท็จครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเฉลยของผมนะครับก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไว้มีโอกาสก็จะมาทำเฉลยอีกนะครับผมนะเพราะว่าเผื่อว่างๆคิดอยากทำเฉลยอะไร <laughs> นะครับก็โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ